I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่แมนซิตี้พุ่งอีกลิเวอร์พูลลดหวบล้านภูเมืองผู้ดีปรับราคาแชมป์พรีเมียร์ลีก เหลือพุ่งหงร่วง ล้านภูเมืองผู้ดีปรับราคาแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังจากที่แมนเชสเตอร์ซิตี้บุกไปเอาชนะลิเวอร์พูลในสี่ประตูต่อหนึ่งในเกมล่าสุดโดยเต็งหนึ่งเริ่มทิ้งห่างคู่แข่งไปไกลแล้วขณะที่หงแดงถูกปรับร่วงลงมาอีกครั้งนะครับ วิลเลียมฮิลนะครับบริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษปรับราคาให้แมนเชสเตอร์ซิตี้มีโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด มากขึ้นไปอีกหลังเพิ่งบุกไปชนะลิเวอร์พูลได้ถึงถิ่นแอนฟิลด์สี่ประตูต่อหนึ่งในวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาพร้อมกับปรับราคาให้กับทีมของเจอร์เก้นคล็อปหล่นไปเป็นเต็งสามเรียบร้อยแล้ว จากผลงานดังกล่าวนะครับทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ทำแต้มหนีห่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด รองจากฝูงไปเป็นห้าคะแนนแล้วและทิ้งห่างแชมป์เก่าลิเวอร์พูลทีมอันดับที่สี่ของตารางคะแนนเจ็ดคะแนน แถมยังมีเกมในมือมากกว่าอีกหนึ่งนัดซึ่งทำให้ล่าสุดบ่อนเมืองผู้ดีจากการหั่นราคาการเป็นแชมป์ของเรือใบสีฟ้าจากเดิมหนึ่งต่อสี่แทงสี่จ่ายหนึ่งไม่รวมทุนลงมาเหลือหนึ่งต่อสิบหกคือแทงสิบหกจ่ายหนึ่งไม่รวมทุนแล้วนะครับโอ้โหขณะที่หงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับตกไปเป็นเต็งสามอีกครั้งที่ราคายี่สิบสองต่อหนึ่งพร้อมกับทำให้ปีศาจแดงขึ้นแซงมาเป็นเต็งสองที่ราคาสิบหกต่อหนึ่ง เราไปดูอัตราต่อรองแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเต็งหนึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้หนึ่งต่อสิบหกแทงสิบหกจ่ายหนึ่งไม่รวมทุนเต็งสองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสิบหกต่อหนึ่งแทงหนึ่งจ่ายสิบหกไม่รวมทุนเต็งสามลิเวอร์พูลยี่สิบสองต่อหนึ่งแทงหนึ่งจ่ายยี่สิบสองไม่รวมทุนเต็งสี่เลสเตอร์ซิตี้สี่สิบต่อหนึ่งแทงหนึ่งจ่ายสี่สิบไม่รวมทุนเต็งห้าเชลซีแปดสิบต่อหนึ่งแทงหนึ่งจ่ายแปดสิบไม่รวมทุนเต็งหกท็อตแนมสเปอร์สองร้อยห้าสิบต่อหนึ่งแทงหนึ่งจ่ายสองร้อยห้าสิบไม่รวมทุน ส่วนทีมอื่นๆไม่ขอพูดถึงนะครับไม่น่าจะมีโอกาส ฉะนั้นแล้วนะครับฤดูกาลนี้น่าจะแบเบอร์นะฮะสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้เพราะบอลให้ราคาไปไกลถึงหนึ่งต่อสิบหกนะฮะก็คือแทงสิบหกจ่ายเพียงแค่หนึ่งเท่านั้นเองนะครับโอ้โหโคตรโหดเลยนะฮะ ได้ใจภรรยาฟาบินโญ่โต้เดือดแฟนหงหลังโพสต์ให้กำลังใจลิเวอร์พูล ได้ใจเด็กครับ ภรรยาสาวสวยของฟาบินโญ่แข้งสารพัดประโยชน์ของลิเวอร์พูลสุดเดือดด้วยการโพสต์ตอบโต้แฟนบอลรายหนึ่งของหงแดงที่เข้ามาแสดงความไม่พอใจกับฟอร์มการเล่นของทีมหลังจบเกมที่พ่ายแพ้ต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้แบบหมดรูปคาถิ่นแอนฟิลด์เมื่อวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ เรเบก้า ตาบาเรสนะครับภรรยาสาวสวยของฟาบินโญ่ดาวเตะสารพัดประโยชน์ชาวบราซิเลียนของลิเวอร์พูลออกโรงตอบโต้แฟนบอลรายหนึ่งของหงส์แดงที่เข้ามาแสดงความไม่พอใจกับฟอร์มการเล่นของทีมหลังจบเกมนะฮะที่ทีมพ่ายแพ้ต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้หนึ่งประตูต่อสี่ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยเกมดังกล่าวลิเวอร์พูลพลาดท่าแพ้ไปแบบหมดรูปซึ่งทำให้พวกเขาปราชัยในการเล่นในถิ่นแอนฟิลด์เป็นนัดที่สามติดต่อกันในศึกพรีเมียร์ลีกโดยหลังจบเกมแฟนสาวของฟาบินโญ่ก็ได้โพสต์ให้กำลังใจบรรดานักเตะของหงส์แดงด้วยการออกมาโพสต์ทวิตเตอร์ส่วนตัวของตัวเองว่า You never walk alone พร้อมกับติดรูปหัวใจสีแดง อย่างไรก็ตามนะครับก็มี The Kop รายหนึ่งกลับไม่พอใจและมาโพสต์ตอบกลับไปว่ามันไม่ใช่ตอนนี้นะลิเบกา ก่อนที่ลิเบกาจะตอบโต้ไปอีกว่าทำไมล่ะคำว่า you never walk alone ใช้ได้เฉพาะเมื่อทีมชนะเท่านั้นเหรอคุณอย่าลืมสิว่า you never walk alone มันมีไว้ใช้ในทุกสถานการณ์ไม่ว่าทีมจะชนะหรือแพ้เชื่อเถอะว่าในตอนนี้พวกเขาก็ต้องการมันมากกว่าเดิมซะอีก ก็ให้กำลังใจแบบ สุดยอดไปเลยนะโอ้โหคำว่า you never walk alone ต้องมีอยู่ทุกที่ทุกแห่งบนโลกใบนี้สำหรับลิเวอร์พูลนะครับชนะก็ต้องให้กำลังใจแพ้ก็ต้องให้กำลังใจนะจ๊ะ มาตรฐานอบตสตีฟแม็กแมนวันเชงยับฟอร์มอาริสันเบเกอร์เกมลิเวอร์พูลพ่ายแมนเชสเตอร์ซิตี้ สตีฟแม็กแมนวันนะครับอดีตนักเตะสโมสรลิเวอร์พูลสับฟอร์มการเล่นของอาริสันเบเกอร์ที่แสดงความผิดพลาดจนนำไปสู่การเสียประตูในเกมที่หงส์แดงปราชัยต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้หนึ่งประตูต่อสี่ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่แอนฟิลด์ มือกลางชาวบราซิเลียนพยายามเซตบอลที่หน้าปากประตูของตัวเองแต่กลับผ่านบอลไปเข้าเท้าของแข้งแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงสองครั้งสองคราและกลายเป็นสองประตูในสี่ประตูของเกมดังกล่าว แม็กการที่ชี้ว่าอาริสันเบเกอร์มีเกมที่น่าผิดหวังมากที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และสำหรับนักเตะของลิเวอร์พูล พวกเขากลับคืนสู่เกมเมื่อสกอร์กลับมาเท่ากันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งและด้วยเหตุผลที่อธิบายไม่ได้เขาก็กลับทิ้งเกมนี้ไปดื้อๆไม่ใช่สิผมอาจจะใช้คำผิดพลาดเขาไปจับผลการแข่งขันวางไว้เกินที่ลิเวอร์พูลจะเอื้อมถึงจากความผิดพลาดแบบนักเตะสมัครเล่น ดูไม่เหมือนเขาเลยพวกเรารู้ว่าเขาไม่สามารถเล่นในเกมก่อนหน้านี้ด้วยอาการป่วยก่อนที่จะ comeback สู่ทีมแม้กระทั่งประตูที่สี่ ที่แม้แต่ฟิลโฟเดนจะตะบันประตูสุดสวยแต่ก็ทำให้ผมอดคิดไม่ได้ว่าอาริสันเบเกอร์ควรทำได้ดีกว่านั้นด้วยเช่นเดียวกัน เก็บทรงไม่อยู่เจ๊งคล็อปหัวเสียหงุดหงิดใส่คำถามนักข่าวหลังเกมลิเวอร์พูลพ่ายแมนเชสเตอร์ซิตี้ เจอร์เก้นคล็อปนะครับแสดงอาการหัวเสียใส่ผู้สื่อข่าวในการให้สัมภาษณ์หลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลของเขาพ่ายแพ้คาบ้านต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ทีมของเจอร์เก้นคล็อปปราชัยยับเยินต่อเรือใบสีฟ้าส่งผลให้พลพรรคซิตี้เซนส์ทิ้งห่างพวกเขาในตำแหน่งจ่าฝูงไปแล้วสิบคะแนนและยังลงสนามน้อยกว่าเรดแมชชีนอีกหนึ่งนัดอีกด้วย นิกเดฟโฟนะฮะผู้สื่อข่าว สายอิสราเอลยิงคำถามถึงเจอร์เก้นคล็อปถึงช่องว่างลิเวอร์พูลกับซิตี้ซึ่งส่งผลต่อการลุ้นแชมป์ของพวกเขาก่อนที่นายใหญ่ชาวเยอรมันก็ออกมาออกอาการหงุดหงิดใส่นักข่าวรายดังกล่าว เจอร์เก้นคล็อปตอบโต้ไปว่าผมคิดว่าคุณควรจะเตรียมตัวสำหรับงานของคุณมากกว่านี้นะคุณตั้งคำถามแบบนี้ได้อย่างไรกัน พวกเขาสามารถทำแต้มทิ้งห่างเราได้สิบสามคะแนนตามความเข้าใจของผมคำถามพวกนี้มันเกี่ยวกับการลุ้นแชมป์คุณคิดว่ามันเป็นเรื่องเหมาะสมเหรอสำหรับคำถามนี้ คุณสามารถถามได้เพียงแค่สองคำและนั่นทำให้คุณเสียโควต้าไปแล้วหนึ่งคำถามมันเป็นความคิดของตัวคุณเองนะ ผมคิดว่าซิตี้กำลังยืดระยะห่างออกไปอีกเห็นชัดเจนว่าเรากำลังต่อสู้เพื่อแย่งชิงตำแหน่ง top four เรากำลังพยายามทำมันอยู่ เลิกคิดไปแล้วเฮนเดอร์สันปัดพูดเรื่องการลุ้นแชมป์ขอดูผลงานเกมต่อเกม จากนั้นเฮนเดอร์สันนะฮะกัปตันทีมลิเวอร์พูลปฏิเสธที่จะออกมาพูดถึงเรื่องการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้หลังจากที่ทีมของเขาเปิดบ้านพ่ายกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แบบย่อยยับด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตามการรายงานจากลิเวอร์พูล ดอท คอม โดยจากความพ่ายแพ้ในนัดนี้ส่งผลให้หงส์แดงตามหลังทีมโจเซฟเป๊ปกูลาถึงสิบคะแนนและยังแข่งมากกว่าอีกหนึ่งนัดโดยเฮนเดอร์สันตอบคำถามหลังสื่อนะฮะถูกถามเกี่ยวกับโอกาสในการป้องกันแชมป์ในฤดูกาลนี้ว่า อีกครั้งนะครับผมจำได้ว่าเมื่อซีซั่นที่แล้วคุณก็ถามเราแบบนี้เมื่อซีซั่นที่แล้วตอนที่เราขึ้นนำเป็นจ่าฝูงของลีกเราไม่ได้มองไปที่แชมป์ลีกโดยเฉพาะในตอนนี้ คุณต้องตั้งสมาธิกับเกมต่อเกมและพยายามเอาชนะให้ได้ทุกเกมเหมือนกับที่เราทำมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นจ่าฝูงหรืออยู่อันดับที่สี่หรือห้าของตารางคุณต้องตั้งสมาธิในเกมต่อไปและโชว์ฟอร์มให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เฮนเดอร์สันกล่าวทิ้งท้าย นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้านะฮะของวันที่เก้ากุมภาพันธ์นะครับก็ฟังกันยาวๆนะครับสำหรับสองช่องทางให้เลือกชมกันที่ใครเป็นสาวก The Kop หรือว่าแฟนบอลหงแดงพันธุ์แท้นะครับก็ต้อง กด subscribe สองช่องนี้ไว้นะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับกับข่าวลิเวอร์พูลในช่วงเย็นนะฮะ